ออทรงลาซายนะ มิงกะลาบา ออมี ออมีวงยาวลา นามาสนอแล สบายดีนะ กินข้าวเช้าแล้วบ่ พากันเฮ็ดหยังอยู่นะ อยู่ทางพม่านี่บ่หนาวเด้อ อากาศอบอุ่นดี แดดก็ออก หมอกก็หลาย แต่ว่าบ่ บ่มีลม อากาศก็เลยอบอุ่นดี มื้อเช้านี้ไปทำความสะอาดจอกมา ก็เลยได้สาระธรรมะจากจอกและน้ำ ขนาดจอกมันก็ยังมีน้ำเป็นคู่เนาะ คนเราก็พอคิดเบิ่งดูว่า ขนาดจอกมันก็ยังมีน้ำเป็นคู่ จอกใบนี้ในสายตาบางคนอาจบ่มีราคา แต่มันก็มีคุณค่าในตัวของมัน ขึ้น ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนาะ จอกใบนี้ จอกใบนี้มันอาจจะเป็นยางธรรมดา แต่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นจอก อันนี้คือเป็นสิ่งสมมุติ แล้วแต่ผู้ใดสิ แล้วแต่ผู้ใดสิสมมุติ เป็นจอก เป็นถ้วย เป็นชาม แนวใดก็อย่า แต่ว่ายางอันนี้มันก็มีรูปร่างเป็นจอก เพราะมันมีงวงให้เราจับ เวลาเราสิตักน้ำกิน แม้นว่าผู้ใดจะเกลียดจะชังหรือจะเบื่อจอกใบนี้ แต่ก็ปฏิเสธบ่ได้อยู่ดี เวลาเราตักน้ำดื่มกิน เราก็อมปากจอกทุกเทื่อ อมแล้วก็บ่มีผู้ใดว่าสิเบื่อ แต่ก็อมทุกเทื่อในเวลาดื่มน้ำกิน คันถ้าเราไปกัดปากจอกให้มันเจ็บแข้ว แต่ถ้าเรา <coughs> แต่ถ้าเราไปกัดลิ้นแล้วให้มันสิเจ็บปวด สาระเนื้อหาจากจอกใบนี้ก็คือสมมุติว่าเราเอาจอกใบนี้ไปตั้งไว้ร่มหรือไปตั้งไว้แดดหลายผาหลายปีส่ำใดก็ตาม จอกใบนี้ก็บ่เคยจ่มบ่เคยติจักเทื่อ บ่แม่นว่าจอกมันบ่มีปาก ปากมันกว้างกว่าคนอีก ปากมันกว้างกว่าปากคนอีก แต่ว่ามันปากบ่ได้ ติบ่เป็น มันก็เลยได้แต่เงียบ บ่ว่าแดดจะถืกลมจะพัดฝนจะตก มันก็นิ่งเฉย แต่มันก็ตั้งอยู่แบบนั้น รองรับน้ำที่จะตกลงมา จนกว่าน้ำจะเต็ม นี่ น้ำในกวดตกลงมาใส่จอกทีละหยาด แต่จอกมันก็บ่รู้สึกเจ็บปวด ที่น้ำในกวดตกลงใส่ จนกว่าน้ำสิเต็มจอก จอกจึงบ่ยอมรับน้ำ เพราะว่าจอกบ่มีที่ว่างให้น้ำอยู่ เว้ามาฮอดนี่ก็หิวน้ำพอดี สันข้าวมื้อเช้านี่บ่ได้กินน้ำ ขออภัยดื่มน้ำในจอก อืม ก็รู้สึกสดชื่นดีเนาะ ถ้าเราหิวน้ำ ถ้าเราหิวกระหายบ่ดื่มน้ำ มันก็บ่หิวกระหาย แบบเดียวกับถ้าเราทุกข์ ถ้าเราบ่รู้จักทางออกจากทุกข์ มันก็หลุดพ้นทุกข์บ่ได้ การทำความดีสร้างบุญบารมีก็เช่นกัน เราต้องสร้างไปเทื่อละน้อย เฮ็ดไปเทื่อละน้อย เหมือนกับน้ำที่หยอดลงใส่จอกทีละหยดทีละหยาด หลายวันเดือนปีหลายภพหลายชาติ มันก็อาจเต็มได้ ชาตินี้บุญบารมีเรายังน้อย ดังนั้นเราจึงควรทำดีต่อไป ตอนนี้ยังดีบ่พอ แต่ก็ขอให้ทำดีต่อไป บ่ฮู้สิเว้าภาษาลาวอีสานดีบ่หรือเว้าภาษาไทย แต่พูดภาษาไทยบ่เป็น แต่ก็อยากจะเว้า เอาเป็นว่าเว้าภาษาดั้งเดิม อีพ่อเราแต่เก่าเนาะ พอได้ให้สื่อสารกันรู้เรื่องเข้าใจก็พอ นี่ก็คือสาระธรรมะจากจอกและน้ำ ที่เอาจอกไปล้างทำความสะอาดมื้อเช้านี้ ก็เลยได้ธรรมะเล็กๆน้อยๆมาเว้ามากล่าว ขอให้เป็นคติธรรม เตือนจิต เตือนจิตสะกิดใจ ให้เอาไปคิดทบทวนพิจารณานำกันเนาะ ก็ขอความสวัสดี วิวัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร อทรงลาไซ